ไหม
ชวน
ก็จ้าลวงลวง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลา อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนาที แล้วอีกประมาณสี่นาทีนะคะ เพลงของน้องๆ อ่า เพลงของอาจารย์นี่แหละ แต่ว่าน้องๆ ดีใจหลายนะคะ ที่ได้ cover มีผลงานนะ เพลงหยังก็
ว่าอย่าหลวง
แม่งยังก่อน
ว่าอย่าหลวงค่ะ
อย่าลวงค่ะพี่น้อง
เอาตีกันยงเลย
ว่าจ้ามาด้วยเหรอ
<laughs> มาดูบรรยากาศค่ะว่าจะ เอ่อ น้องๆคลึกครื้น อืม กินก๋วยจั๊บไปน้ำละกัน
รุนแรงกว่าอย่างนี้
ว่าจะจำภาษา
ผู้แกล้งกับแกล้งแกล้ง
โอ้ ไม่ได้แกล้งเลย ไม่ได้ค่ะ
ไม่แกล้งเลย
น้ำมีรอดตอนไหน
สวัสดี
เจ้ารอดตอนไหนก่อน
จำมาเทป
เอาตีไปต่อเลย ต่อซา
อื
เอาซะ
ม
ติดต่อซา
พอละค่ะ
ว่าละกัน เกือบเมื่อเลย
น้องเป็นสาวคนกัน
ตายแล้ว
โอ้ my god
วันนี้อยู่เป็นสุขแล้ว
อืม
เออ เอาละพอแล้ววันนี้วันนี้ได้แล้ววันนี้เอาแค่นี้ครับ
อ่า
มื่อนี้แต่ละมือให้น้องเฮ็ดซ้ำนี่พ่อ เดี๋ยวน้องเมื่อย
แม่นน้องสีเมื่อย
หายใจ
มื่อน้องก็เมื่อย
บอกำลังลุ้นกันตอนเนี้ยบรรยากาศ
หายใจทันไหม
อืม
สามนาที
สัมผัสที่ไหนสัมผัสที่ไหนแต่ละคน
อืม ใบตองรู้สึกยังไงคะ
อร่อยมากค่ะ
ไม่เพลงอะค่ะ
อ๋อรู้
อร่อยมากอะพนาลืมข้าวพนา
เอาซะ
ว่าจ้าว่าจ้า
ยังก่อมานามานา
เอา
เออจอดคุมี
ดูแล้วก็กินข้าว
ตอนกูมีอยู่ป่ะจ๊ะ
อืม
จอดคุมิ
เอาที่สุดนะ อ่าก็มาแบบนี้นะ
สามนาทีแล้ว สามนาทีแล้ว
น้ำอิงรู้สึกยังไง
เพลงแรกบอกเป็นเพลงแรกบอกที่อาร์ต
อ่า
เป็นเพลงแรกที่อาร์ตค่ะ ตื่นเต้นอ่าอย่ารู้ระวังกัน
เพลงยังครับ รู้สึกจังไหน
อ่ะดีใจค่ะ
ดีใจหลายอยู่บ่
โอ้ลาลาลา
พิธีก่อน โอ้
โอ้ย
เหนื่อย
ตื่นเต้นบ่
โอ้ตื่นเต้นแห้งค่ะ เพลงออกยังไงก่อน
ว่าจะเอาไปถึงเหรอ
ภาษาอะไร
ฮัลโหล
เรียง
เจ้าเก่าเหรอ
เรียนไป
จาก
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวสั่งให้
อัน ออกแล้วกับฝากปัน
ปั้นยัง
ปันเวลวะ
ติดเขาไว้อยู่เลยวันนี้
ปั้นอ่านปั้นบิวค่ะ
เอาจากวิว
อ๋อจะหล่อหลานดิ
แจ๋ว
โอ้เยี่ยม
ไม่ไหวจริง
อืม
โอ้ย
โอ้ คลายเครียดงานว่าคลายเครียดดีบ่
อ่าเราใคร อุ้ยอย่าหลอนตี
<laughs>
อืม
เออ
ฝากฝากฝากติดตามน้องด้วย
เออ ช่องไหน
อ่านส่องตาเตย
<laughs>
ๆจัด
อีสานเตยยังโง่สุดเลย
จัดไป
มีแฟนเพจด้วยบ่
เอามามาเอาน้ำเยี่ย
นะมี
ฝากแฟนเพจของเราสามคนน้ำได้ด้วยค่ะ
ซื้อมา
อ่ามามาไม่เหรอ เอาไหม
แก้ว
น้ำอิงพัชรีพรสายราคา
ผู้ใดอีก
อันเอามากันของเรา
ตันยงกนกพรสายรักค่ะ
อ่าฉันยงรู้สึกจังได
เออ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะกับรู้สึกดีใจที่ได้แก้งูน้ำค่ะ
ตื้นตันดัง
ตลกไหมล่ะ
ตื้นตันหลายค่ะเพราะว่าเป็นเทื่อแรกที่ได้อัพเพลง
ดีใจร้ายที่ยอมมูได้
อืมอืมอืม
หกสิบวิ
หกสิบวิ
แม่ค่ะ
อืม
มาแล้วมาแล้ว
รุ่นรุ่นรุ่น
ไปเลยไปเลยไป ไอชีวิตเลย
อืม
โยโย่ รอค่ะ
มือแรกอะไรสดด้วยป่ะครับ
อะไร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 ทุ่งมือค่ะ
เอาหนังบ่ เอาหนังหนังหนังบ่
เอาเอาเอาน้ำ
โอ้ก็เรียกตัวลูกสาวเลยแล้ว เศร้าละเศร้าละ
เมื่อยปะ
เอามามือใหม่
เอาเลยว่าสิปูดน้ำออก
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่
กำลังค่ะ
ว้าว
อืม
ยำตัว
ต้องครับเลยคุณหมอ
มันดีใจพี่น้อง เสียงไหลบันเทิงศิลป์
เอาเอาหนัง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 
ขอบคุณค่ะ
มันสิเมื่อยเท่าไหร่
มาอีดีแล้วค่ะพี่น้อง
ไผเสียงไหลก็มูอยู่นั่นนี่
อนุค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่
ค่ะ เราจะมาค่ะ อิ่มหนาวน้ำอย่างนี้
อย่าว่า
อืม
<laughs>
เอิ่ม
เอาเอากระดาษสู้นะ กระดาษสู้
เอาเซ็ตสู้
อิหยังก่อแซดสู้
เซสู้
โอ้บ้านไหนเอิ้นแซดสู้เนาะ
ให้อำนาจอัน
เล่นรถมิกกี้เมาส์
ยังก่อนวะ
อันกับอำนาจได้ฮะ
อืม
ยังก่อน
เนี่ย
ให้มายังก่อนค่ะ
ไปโทษบอกให้
ใส่ใส่ใส่ อีกจักนาที
โอ้
โอ้มาแล้วโอ้
โอ้
โอ้เขาเป็นลิงกว่า
อืม
โอ้
นี้
เด็กน้อยมานะ
อ้าว
ดีใจไหม
โอ้ยมันก็
ขึ้น มันคือเมื่อคืนน้ำหัวช้างอ่ะ
สองสอง
เอากระแสที่เจ้าสิไปเบิร์กับของหาตี
ไปทานค่ะ เอาบอเบิง
อืม อืมว่า
โอ้ยเดี๋ยว
เครื่องไฟไฟฟ้านะ
อืม
ไม่ก็ได้
ของเล่นรถมิกกี้เมาส์
อืม
รอฉันรอเธออยู่
โฆษณามาแล้ว
โอ้ยมันคือบอกถึง
โอ้ยกำลัง
แชร์กัน
ใจจดใจจอ
ไม่งอมั้ง นาฬิกาเขากับนาฬิกา YouTube บ่ทำกัน
เออ นาฬิกา
อันนี้ของหกโมงของ อะไร
ต้องไงห้องแม่ยังมองมัน
ผิด รอค่ะคุณวะ
อืม
เอาสรุปแล้วมันมา
อืม
ฉันนี่แหละไป
แล้วบอก
มาแล้ว
พิมพ์พิมพ์ฉันพิมพ์มารอค่ะ
อืม
หนึ่ง
นี่เดียว
สอง สอง
มาแล้วจะมาสองอย่าง
สอง
ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบสี่
มาได้ค่ะนาทีชีวิต
ห้าสิบสาม
โอนโอ้
ให้ก่อนรุ่นเลขรางวัลที่หนึ่ง เอาตรงกันบ่
บ ย
อืม
อุ้ยครับหาที่กันเลย
บ ย
ต้องพอไปต่อ
เอาเอา โอ้รุ่นตัวนี้ โอนเพลงเพื่อน
คนสวยที่มากก่อนหมู
ฝาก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 ยังไง
ฝากยังหล่ะ
อันฝากไปเบิ่งในได้ค่ะฝากไปให้กำลังใจ
ยี่สิบยี่สิบแปดยี่สิบแปดเจ้าเท่าไหร่
ได้สดบ่
ใช่
มาแล้ว
สิบเก้าครับ
บัวลอยกระพวมยาว
เราติดตามเลยนะคะปั้นวิวให้ทองไว้ร้ายด้วยค่ะ
เพลงยังเพลงยังเพลงยัง
เพลงอย่าลวงค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ใช่เนี่ย
สิบ
แปดเจ็ด
ห
หกห้า
กห้า
สี่ สาม
สี่
สอง
สามสองหนึ่ง
หนึ่งเย้ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
ว้าว เขาประหยัดแท้ ไปแล้วปะ
มันแบบ
ความสุขของเด็กๆครับ
ที่เบิ่งเรื่องไหน
ความสุขของเด็กหน่อยครับ
มันสวนกัน
เออ นิ้วเธอ
โอ้ ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
โอ้
เมื่อกล้องมา
โอ้ตา ตาแล้วก็เหลี่ยมจังเลย
มันสวนกันเลย
เขาบอกว่ามันดัดแปลง
เธอรู้ตัวเลยจ้ามันชอบมันแตก
นี่มามันห่า
โอ้คนดูยี่สิบคนในขนาดนี้
ว้าว
เอาเสียงลงเนี้ยฟังกันเลยนะ
โอ้ ยป้าเดี๋ยวลูก
เขาปั้นวิวแม่
เอ้ย
โอ้โหไม่คือของมัน
อืม
ป่าเลย ก็อย่ากินซุป